สวัสดีครับ วันนี้เราหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งผัดฉ่า ฮะ ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ น้ำน้ำร้อนเดือดๆเนาะ ทำเหมือนลูกชิ้นนะครับนี่ พริกกระเทียมพริกจินดาแดงนะกระเทียมแค่นั้นแหละ นี่ หมูเด้งที่ได้มาลงผัดครับผมนี่โอ้ยเติมน้ำหน่อย ใส่กระชายใส่ ใบมะกรูดก่อนเลย พริกไทยอ่อนอืม ครับ ปรุงรสครับผงนัวน้ำตาล ซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวนี่ อ่าผัดเลย นี่ครับ อ่าสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าครับผมพริกชี้ฟ้าแดงนะเสร็จเรียบร้อย โหระพามาครับผมนี่อุ้ยสีมาแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่โอ้ นี่ครับสุดยอดครับผมสีสันนี่โอ้โห ชั้นเลือดอีกแล้วแก้ม <laughs> นี่ ลงจานเลยครับเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟครับผมนี่โอ้ เป็นก้อนๆสวยหอม หอมทั้งเครื่องเทศหอมทั้งใบโหระพานี่ครับหนึ่งจานครับแม่สองตัวมาแล้ว เฮ้ย นี่มา อือหือรสชาติแบบ จัดจ้านนี่จังเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ